สวัสดีค่ะ เก๋บนนะคะ จากเพจที่ดินสวยๆในราชบุรีค่ะ วันนี้นะคะจะนำเสนอค่ะ เป็นที่นานะคะ ติดคลองชลประทานค่ะ ติดคลองยืมนะคะ ติดทางสาธารณะสองด้านค่ะ เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ เขตชุมชนค่ะ น้ำไฟพร้อมนะคะ เป็นที่นานะคะ ที่โล่งๆ อากาศดีค่ะ เหมาะเป็นที่พักตากอากาศนะคะ หรือเหมาะทำสวนเกษตรนะคะ พอเพียงค่ะ เนื้อที่แปลงนี้นะคะ สามไร่สามงาน ยี่สิบเก้า ตารางวาค่ะ อาณาเขตก็คือตามคันนาที่มีต้นมะพร้าวนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยค่ะ เสนอขายนะคะ ไร่ละ สี่แสนสองหมื่น ราคาก็สามารถต่อรองได้นะคะ เหมาะเป็นบ้านพักตากอากาศค่ะ สามารถดึงน้ำมาใช้ในการเกษตรได้นะคะ คลองยืมก็สามารถจะลอกให้ไว้เก็บน้ำไว้ใช้ในยามที่ทางคลองชลประทานปิดน้ำนะคะ โรงเรือนนะคะที่อยู่ตรงหน้าที่ก็จะรื้อถอนออกให้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ ห่างจากถนนลาดยางในหมู่บ้านประมาณร้อยเมตรนะคะ ห่างจากถนนลาดยางหลักสี่เลนก็สามกิโลเมตรค่ะ ห่างขนส่งสายใต้ใหม่ก็แปดสิบสองกิโลเมตรได้นะคะ บริเวณคลองยืมก็จะมีต้นไม้ขอบขอบบ่อนะคะ สนใจเยี่ยมชมพื้นที่ค่ะ สามารถติดต่อได้ค่ะ ที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ห้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยค่ะ หรือสนใจที่ดินแปลงอื่นๆนะคะ ก็ตามกันได้ค่ะ ที่เพจที่ดินสวยๆในราชบุรีนะคะ YouTube ค่ะ ช่องเก๋อสังหาร้อยพันล้านนะคะ บางแปลงก็ไม่ได้นำเสนอด้วย YouTube นะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดข้อมูลไม่ครบก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ รูปโฉนดค่ะ จะนำเสนอไว้ท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ